สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคำนวณหาเลขเด่นล่างกันนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรนะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้ารองนะครับก็คือ8นะครับแล้วจุดตำแหน่ง3ก็เข้านะครับ เป็นจุดที่มาสูตรเดียวตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสูตรที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะ ไปคำนวณหาดู ว่าจะได้ตัวอะไรนะ ผมก็มีคำแนะนำหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ8 3 ตรงนี้ตำแหน่งนะครับ มันมาติดต่อกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ 4 2 นะครับ มันก็เข้า 2 เห็นไหมครับ 1 4 อันนี้ย้อนไปนะครับ เข้า 1 เห็นไหมครับ5 3 ก็เข้า3นะครับแล้ว6 1นะครับ มันก็เข้า1นะครับ แต่วันนี้มันเข้าแค่ตัวเดียวนะ6 1 9 2 เข้า 9 เห็นไหมครับ0 2 เข้า0นะแต่ว่า เลขเด่นเราผิดไปนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับเป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่มันน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าในการคำนวณในการสรุปนะครับ เราจะต้องเอาอะไรครับ ก็คือเอาข้อมูลของเลขแนวทาง นะครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับ แนวทางมันมาแบบนี้นะครับ โอกาสที่มันจะมา ที่ได้คาดคะเนเอาไว้นะครับ ตามสถิตินะครับ มันก็มาจริงๆ ครับเข้า 83 เลยนะครับ แต่ 83 เผอิญผมไม่ค่อยได้เน้นนะครับ เน้นนิดหน่อย นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไปเน้น 73 นะ แต่ก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะ เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันนะครับว่า เลขเด่นล่างนะครับ มันจะไปสอดคล้องกับ แนวทาง2ตัวล่าง ไหม นะครับ แล้วก็มันจะไปสอดคล้องกับ3ตัวมา1ตัวล่างไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นะครับ ว่ามันจะสอดคล้องกันไหมนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สรุปให้นะครับ เดี๋ยวผมขอลงคลิปที่สำคัญสำคัญก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆและสมาชิกได้ดูนะ แล้วก็ลอง เอาไป วิเคราะห์ใช้วิจารณญาณ นะครับ พิจารณากันดูนะครับ ว่าน่าจะเป็นตัวอะไรตัวไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นกันนะครับ ว่างวดนี้ มันจะเข้าเลขเด่นหรือเลขรองนะครับ ทั้งหมดมีด้วยกัน7สูตรนะครับ7สูตรนะ เราทำไปแล้วทั้งหมด19สูตร ขออภัยครับ19งวดนะครับพลาดไป3งวด เท่านั้นนะครับพลาดไป3งวดนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยว ผม เมื่อสักครู่นี้เอาไว้ตรงนี้นะครับหาไม่เจอ เจอแล้วครับอยู่ข้างล่างนี้นะครับโอเคครับเรามาดูกันนะ ผมได้จดข้อมูล ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำคลิปผมจะจดข้อมูลลงไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาจดให้เพื่อนดูนะครับแค่อธิบายก็พอนะครับจะได้รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ทั้งหมดก็จะมี ด้วยกัน7สูตรนะครับ7สูตรนะ โอเคเรามาดูสูตรที่1ก่อนนะครับสูตรที่1เราจะใช้ หลัก10ล่างบวกด้วยหลักร้อยเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 8บวก6ได้4ลบ1บวก1ได้3 4 5สูตรที่2เราจะใช้หลัก10เลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ บวกด้วยหลัก10เลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับ9บวก1ได้0ลบ1บวก1ก็ได้901นะครับ สูตรที่3นะครับสูตรที่3มาดูกันนะครับเราจะใช้ หลักหน่วยบนนะครับ ลบ1บวก1ก็จะได้1 2 3สูตรที่4ใช้หลัก10บนบวกด้วยหลัก10เลขหน้า3ตัวครั้งที่2 3บวก9ได้2ลบ1บวก1 1 2 3สูตรที่5ใช้หลัก10ล่างบวกด้วยหลัก10เลขหน้า3ตัวครั้งที่1 8บวก2ได้0ลบ1บวก1ได้901สูตรที่5แล้วนะครับก็เหลือสูตรที่6นะครับสูตรที่6ก็เราจะใช้หลักร้อยบน บวกด้วยหลักหน่วย เลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 3บวก0ได้3ลบ1บวก1ได้2 3 4ขออภัยครับ2ถูกต้องครับ2 3 4บางครั้งอยู่กับตัวเลขก็อาจจะงงสับสนบ้างนะครับขออภัยนะ สูตรที่7นะครับเราจะใช้หลัก10กับหลักหน่วย เลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับบวกกัน2บวก5ได้7ลบ1บวก1ก็ได้6 7 8นะครับทั้งหมดก็มีด้วยกัน7สูตรนะครับข้อมูลก็ ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับตามตารางนี้นะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่16กันยายนนะครับ ผมได้ทำเป็นตารางเพื่อให้สมาชิกและเพื่อนๆได้เห็นภาพกันชัดเจน นะครับว่ามันจะเป็นตัวไหนลักษณะแบบไหนนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ปากกาแดงนะครับวงลงไปเลขเด่นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับ7สูตรด้วยกันผมได้ลงไปเรียบร้อยแล้วนะ ตามนี้เลยนะครับ มาดูว่า ตัวไหนนะครับสูตรที่มันมามากที่สุดนะครับก็คือตัวเป็นเลขเด่นนะครับ อันนี้มี4อันนี้ก็3ก็มี4นะครับก็รู้สึกว่าจะมี1 1กับ3นะครับที่เป็นเลขเด่นนะครับ เพราะมันมาถึง4สูตรด้วยกัน เลขรองก็มี2นะครับเลขรองก็มี2นะ ขออภัยครับ เอา กาสีน้ำเงินนะ เลขเด่นคือ1กับ3รอง2นะครับ แต่เพื่อนๆ จะนำไปใช้เลยก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าตัวไหนมันน่าจะมามากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้บอกไปแล้วนะครับเราจะมาดู ความเป็นไปได้นะครับว่าตัวไหนมันน่าจะมานะครับ2เลขชนกันมันไม่มานะครับแล้วมันก็ไม่มาจริงๆทุกครั้งถึงมาก็มาแค่งวดเดียว ไม่มากนะครับ แล้วตำแหน่งที่6 1 2 3 4 5 6มันก็ไม่มาเพราะฉะนั้น2คือไม่มานะครับ3อยู่ในตำแหน่งที่ไม่มานะครับแต่มันมีอยู่งวดที่มันมาที่ออก4 2 4มันมางวดนั้นนะ ก็คือ2กับ3นะ2ไม่มาแล้วเพราะฉะนั้น เลขรองนะครับโอกาสที่มันไม่มาสูงมากเห็นไหมครับเรา ในการที่เราจะวิเคราะห์พิจารณานะครับ เราจะทำแบบนี้กันนะครับ เราจะมาดูเนาะ เพราะว่าแนวทางเลขต้องห้าม ถือว่าเป็นสูตรที่ดีมาก นะครับ สูตรที่ดีมากอีกสูตรหนึ่งเลยนะครับเรามาทำเป็นแนวทางในการหา2ตัวล่าง ได้เลยนะครับ โอเคครับเลขรองเห็นไหมครับโอกาสที่จะมามันก็น้อยละ เลขเด่นของเราโอกาสที่จะมาสูงมากงวดนี้นะครับก็คือ1กับ3 แต่3อยู่ในตำแหน่งที่มันไม่มา แต่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ เราจะทิ้งไม่ได้นะครับ3เดี๋ยวกลัวมันจะเหมือนงวดที่ออก 42 นะครับ เหมือนงวดที่ออก 42 ข้อมูลไม่มีให้ดูนะครับ แต่ว่ามันอยู่จุดเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่า เราไม่ทิ้งนะครับ เพราะมันเป็นเลขเด่นนะครับ1กับ3นะครับ3ก็มาจับกับข้างล่างนะครับ1ก็มาจับกับข้างบน นะครับ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมตรงนี้นะ ตำแหน่งมาดูตำแหน่งที่เพิ่มเติมตามสถิติตรงนี้3เห็นไหมครับ สูตรที่มันมาตัวเดียวนะครับ งวดนี้ คืออะไรครับ เพื่อนๆสมาชิกเห็นไหมครับว่ามันคืออะไร5 6 7 8มี4ตัวด้วยกันที่มันมาตัวเดียว เห็นไหมครับ6มันมาตัวเดียว7มาตัวเดียว8มาตัวเดียว5มาตัวเดียว7กับ8 1เด่นจริงนะครับถ้า1เด่นจริงๆนะ แล้วมันเข้านะ1718ไม่ไปไหนแน่นอน นะครับ1718นะ ถ้า3เด่น นะครับ มันจะต้องเป็น3 3 6 3 6เท่านั้นนะครับ นะอันนี้ ก็อธิบายคร่าวๆนะครับอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนและสมาชิกได้ดูกันนะครับ อ่ะลืมไปนะครับว่า เรามาดูสูตร3ตัวมา1ตัวล่างนะครับ ซึ่งเป็นสถิติที่ดีมากนะครับ ดีเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา83ก็เป็นไปตามลักษณะของสถิติ นะครับ ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับลองไปดูกันนะเห็นไหมครับ678มันมาเหมือนกับตรงไหนครับ มันอยู่ด้านบนนะ678เห็นไหมครับ678อยู่ในตำแหน่งที่น่าจะมา678นะ ไม่รู้ว่าตัวใดตัวหนึ่ง678เห็นไหมครับ678แล้วมาดูอีกสูตรหนึ่งครับที่012ตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมานะครับ ปรากฏว่า มันอยู่ในเลขเด่น1เห็นไหมครับโอกาสที่มันจะมาก็คือ1718นะครับ เห็นไหมครับเหมือนลักษณะงวดนี้ที่ผมได้ทำให้ดูนะ โอกาสที่มันจะมากับ3ก็คือ63 73 83แล้วงวดนี้ล่ะจะเป็น61 71 81หรือว่าจะเป็นเลขกลับ1 1 6 1 7 1 8เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้ว มันเป็นสูตรที่มาตรงกันเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับเลขต้องห้ามหรือว่าจะเป็นสูตร3ตัวมา1ตัวล่างนะครับเลขเด่นมันเข้าพร้อมกันเลยเหมือนงวดนี้ เข้าพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอผมสรุปให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับสวัสดีครับ